ภูทำอะไรครับ ผัดมาม่า อาหารชาวสวนหรืออาหารราชวัง อาหารชาววัง
ไม่รู้
อร่อยไหมเนี่ย ใส่ผักอะไรมั่ง
ผักอันเนี้ยไม่น่าจะอร่อย
ผักกะเพรา ผักชายา แครอท
แล้วก็
อาหารชาววังแล้วมีไข่ไหมน่ะ
มี
มีอ๋อนี่หัวหอม
แล้วก็ หัวหอม หัวหอมน่าจะเป็นต้นเหตุที่แม่อร่อย
ก็โอเคตัว
ทำไมมีเศษไข่ ติดกระทะอีกแล้ว
ผัดหรือต้มมัน
ไม่รู้
สุกแล้วยัง
น่าจะยัง
โหแล้วก็มีน้ำกินอีกไก่ก็อยากกินด้วยแล้วนะ <laughs> ไก่บอกว่ากินด้วยค่ะ <laughs> ถ้าไม่มีไข่ก็ไม่ต้องกินนะไก่เอ้ย
ทำไมเหมือนจะไข่อีกแล้ว
ไข่เหรอ โอเค โอ้ น่าอร่อยนะเนี่ย
น่าจะสุกแล้ว
มาม่าชาววัง อร่อยไหมครับทำเองไหนดูสิ
อร่อยแต่ร้อนมาก
เอาก็เพิ่งทำเสร็จเนาะ ไหนดูสิ มีแครอทด้วยกินเยอะๆหรอก แครอทมีประโยชน์ที่สุดละ อาหารชาววัง ชาววังชาวสวน
ชาวสวน
<laughs> ชาวสวนอาหารชาวสวนครับ น่ากินตัวใครว่าไม่น่ากิน ยัมมี่ยัมมี่ noodle 6 บาท yummy yummy
ทเวล
12 บาทอ๋อ two noodle 12 บาท มาค่ะมากิน มาม่าชาวสวนกันน้องภูบอกว่ามาม่าชาวสวน โอเคสวัสดีค่ะ